ความคุ้มครองอยู่ที่ 600,000 บาทก็คือเส้นสีฟ้านี่นะคะ เส้นสีฟ้าเนี่ยค่ะ คุ้มครอง 1 ชีวิต 2 พิการทุพพลภาพนะคะ จะจ่ายเงินสดให้ 600,000 บาทตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ส่วนมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนก็คือเส้นสีเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จะ เพิ่มไปตามช่วงเวลานะคะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนความคุ้มครอง อันนี้ผลตอบแทนอยู่ประมาณ 5% ตัวอย่างนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ระบบที่ให้ดูเนี่ย ถ้าเป็นกองนี้นะคะ เลือกตามที่บริษัทแนะนำเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 7.42 แต่ตัวอย่างนี้จะให้ลูกค้าดูที่ประมาณ 5% ค่ะ ผลตอบแทน ช่วงแรกเนี่ยค่ะ เงินมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนที่ หลังจากหักค่าใช้จ่าย เช่นเบี้ยประกัน 201,282 เนี่ยค่ะ หักค่าใช้จ่ายแล้วเอาไปซื้อกองทุนให้ก็คือมูลค่า NAV อะค่ะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนที่ได้ก็คือเส้นสีเหลืองนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตก็จะจ่ายให้เส้นสีแดงนะคะ แดงก็คือเอาเส้นสีฟ้ารวมกับเส้นสีเหลืองค่ะ มูลค่าเหลือเท่าไหร่ก็รวมแล้วคืนไปให้ผู้รับผลประโยชน์ อันนี้คือจ่ายทุกปีทุกปีนะคะ ก็สามารถคุ้มครองให้ได้ถึงอายุ 99 ปีค่ะ อายุ 40 นะคะ ลดความคุ้มครองเหลือ 500,000 ค่ะ อายุ 60 เนาะ ความคุ้มครองก็อยู่ที่ล้านกับ 90,000 กว่าบาทนะคะ อายุ 99 ความคุ้มครองเหลือประมาณ 1.4 ล้าน อันนี้คือลดความคุ้มครองลงนะคะ 55 นะคะ ลดความคุ้มครอง สมมติว่าลูกโตแล้ว ครอบครัวเข้าที่เข้าทางละ ไม่อยากจะจ่ายเบี้ยต่อแล้ว แล้วก็ หยุดความคุ้มครองลงที่ 60,000 นะคะ หยุดจ่ายตอนอายุ 55 นะคะ ความคุ้มครองเนี่ยค่ะ ก็ยังอยู่ได้ถึงอายุ 99 เลยนะคะ ความคุ้มครองยังเหลือ แล้วก็ วงเงินนะคะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนี้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 800,000 กว่าเลยนะคะ ก็คือ Unit Link เนี่ยมันปรับเปลี่ยนเบี้ยประกันได้ เส้นสีเขียวเนี่ยคือเส้นที่ เบี้ยประกันที่ลูกค้าจ่ายไปที่ คงที่ตรงนี้ก็คือลูกค้าไม่ได้จ่ายแล้วนะคะ จ่ายไปทั้งหมด 700,000 กว่าค่ะ ได้รับความคุ้มครอง แล้วก็มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนยังอยู่นะคะ หรือระหว่างทางคุณลูกค้าบอกว่าอายุ 60 เป็นต้นไปจะเริ่มถอนใช้นะคะ เริ่มถอนเงิน อาจจะถอนถึง อายุ ถึง 99 ปี ถอนที่ ปีละ 5,000 เงินโบนัสให้ตัวเองนะคะ ถอนเงินทุกปีทุกปีแล้วไม่ได้จ่ายเบี้ยต่อค่ะ อายุ 99 ก็ยังมีเงินเหลืออยู่ 300,000 กว่านะคะ ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้หยุดจ่ายแล้วก็กลับมาจ่ายต่อได้นะคะ แต่ความคุ้มครองที่ลดเหลือ 60,000 เนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะให้ กลับมาที่ 400,000 หรือ 1 ล้านได้นะคะ ถ้าลดแล้วลดเลยนะคะ ความคุ้มครองตรงนี้ค่ะ เมื่อลดความคุ้มครองลง ก็จะทำให้เงินที่เอาไปลงทุนในกองทุนรวม AIA Unit Link ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะคะ เกี่ยวกับเบี้ยเนี่ย หักอยู่ 6 ปีแรกค่ะ จากนั้นที่เหลือก็เป็นค่าดำเนินการต่างๆนะคะ แล้ว ช่องนี้คือเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็คือเอาค่าใช้จ่ายที่บริษัทหักเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้ อายุมากขึ้นนะคะ การหักค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นนะคะ อันนี้ช่องนี้ค่ะ เป็นช่องที่ตัวอย่าง ที่แสดงให้คือถ้าผลตอบแทนที่ 5% ค่ะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมีการถอนเงินใช้ปีละ 5,000 ด้วยนะคะ ตอนอายุ 99 เนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ 300,000 กว่านะคะ ที่ 2% เนี่ยแสดงให้คุณลูกค้าดูค่ะว่าถ้า แบบ ท้องตลาดลบจริงๆ จนผลตอบแทนเหลือ 2% เนี่ยก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณนี้ แต่โอกาสที่จะผลตอบแทน 2% เนี่ยมันน้อยมากเลยนะคะ เนื่องจากประสบการณ์การเทรดหุ้นที่ ยาวนานเนี่ย โอกาสที่จะเป็นแบบนั้นก็ แทบไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ